ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ จะมาดูอาการหลังจากที่ฉีดยาฉีดฮอร์โมนไปเมื่อวานนี้นะครับ ว่าอาการเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ผ่านไป 6 ชั่วโมง เกือบ 10 ชั่วโมงนะครับเกือบ 10 ชั่วโมงเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 8นะครับของเดือนมิถุนายน 67 นะครับ ดูลักษณะพอเดินเข้ามานะครับ ก็เห็นลักษณะของใบทุเรียนนะครับ ที่สังเกตได้คลี่กลางนะครับใบอ่อนคลี่กลางเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็กิ่งก้านชูชัน นะครับนี่ประมาณนี้ ซูมเข้าไปดูเห็นโดยภาพรวมนะครับเพื่อนสมาชิก ตรงนี้ครับคลี่กลางเลยเห็นไหมครับ คลี่กลางได้ดีมากนะครับ โอเคมากถ้าเป็นอาการอย่างนี้นะครับแสดงว่าอาหารถูกใจใบทุเรียนคลี่กลางนะครับ อาหารถูกใจใบทุเรียนคลี่กลางเสริม ความเขียวเสริมความหนาเพื่อนสมาชิกดูด้านหลังนะครับเพื่อนสมาชิก ดูอาการเหมือนกับ ใบเปียกๆใช่ไหมครับ ดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ดูเหมือนเปียกๆนะครับ ตัวนี้เกิดจากสารจับใบนะครับเกิดจากสารจับใบเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า ผมทำอะไรยังไงกับเขานะครับดูภาพรวมก่อนนะครับแล้วกิ่งกระชูชันเดี๋ยวผมขยับมาทางทิศตะวันออกแป๊บนึงย้อนแสงประมาณนี้นะครับ ใบประมาณนี้ นะครับบางทีฝนมันลงนะครับ เมื่อวานตอนเย็นฝนมันลงนะครับหลังจาก ฉีด ฮอร์โมนให้เขาได้ประมาณสัก2 ชั่วโมงครับฝนก็ลงนะครับ แต่ผมใส่สารจับใบนะครับ ผมย้ำว่าในช่วงของฤดูฝนอย่างนี้นะครับ ควรใส่สารจับใบนะครับเมื่อวานนี้ผมฉีดอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกว่า เมื่อวานนี้นะครับข้างล่างใบก็ยังเขียวนะครับเขียวเขียวดีมากนะครับ ทั้งเขียวทั้งนุ่มนะครับเขียวนุ่ม แล้วก็ใบหนานะครับ ใบคลี่กลางมากเนี่ยผมพอใจตรงที่ใบมันคลี่กลางแบะเต็มที่เลยนะครับเนี่ยมันแบะเต็มที่เลย นะครับเมื่อวานนี้ยังแบบ ห่ออยู่ประมาณนี้นะครับรู้แต่ว่าห่อประมาณนี้แต่วันนี้คลี่มาแบบเห็นชัดเจนนะครับ ก็เลยอดไม่ได้ที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ผม ฉีดในช่วง 18 นาฬิกา6 โมงเย็นนะครับ โดยใช้ 1 ผมใช้ปุ๋ยน้ำนะครับสูตร 1833 ของตาหญิงงามนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ฉลากยาหรือว่า ที่เป็นปุ๋ยน้ำให้นะครับ ให้เพื่อนสมาชิกดู จะเป็นสูตรไหนก็ได้นะครับ ขอให้เป็นไนโตรเจนสูงไนโตรเจนเยอะนะครับไนโตรเจนเยอะ ในตัวหน้านะครับ ที่เหลืออาจจะเป็น 633 หรือ 2577 อย่างนี้ก็ได้ แต่ขอให้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ผมเน้นปุ๋ยน้ำนะครับ ในเรื่องของทางใบนะครับ แต่ถ้ามีปุ๋ยเกล็ดก็ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเค ผมเคยใช้ของเวทโก้ก็เคยใช้นะครับ ของชาลีเฟตก็เคยใช้เป็นปุ๋ย ผงๆนะครับ เป็นปุ๋ย ผงๆใส่สูตร 30 10 10 หรือสูตร 30 20 10 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่บังเอิญว่าปุ๋ยน้ำเนี่ยมันละลายน้ำได้ดีนะครับ แล้วมันดูดซึมเขาเรียกว่าโมเลกุลนะครับ โมเลกุลมันเล็กมากนะครับ มันละเอียดมาก มันสามารถจะแทรกซึมเข้าไปในใบได้ไวมากอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือปุ๋ยน้ำที่ผมใส่ 18 33ใส่5 สลิงสลิง20ซีซีก็100นะครับ100ซีซีนะครับเพื่อนสมาชิก100ซีซีเขาเขียนบอกว่า 100ถึง150ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเอาต่ำไว้ก่อนนะครับ เอาต่ำก็คือ100นะครับ ดึงไป5สลิงสลิงละ 20 ถึง 25 ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 25 นะครับสลิงใหญ่นะครับ หลังจากนั้นผมก็คนละลายให้เข้ากัน แล้วก็จึงเติม สาหร่ายอะมิโนนะครับ ของยิงงามเหมือนกันนะครับ ของตายิงงามเหมือนกันสาหร่ายอะมิโน ถ้าเพื่อนสมาชิกมีสาหร่ายอะมิโนก็ไม่ต้องไปหายี่ห้อนี้ที่ผมใช้นะครับ เหมือนกันนะครับ สาหร่ายทะเลนะครับ สาหร่ายทะเล เขาเขียนสาหร่ายแล้วก็อะมิโนนะครับ ใส่เข้าไป 20 ซีซีนะครับ 20 ซีซีแล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นผมก็ใส่ฮิวมิกครับฮิวมิกผงนะครับฮิวมิกผงพอดีฮิวมิกน้ำไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็เหลือจากที่ผสมน้ำผสมกับ 1500 นะครับ ผสมน้ำแล้วผมมาราดสารเร่งรากนะครับ ก็คือกระตุ้นรากมันเหลือนะครับ เหลือแต่ไปอ่านข้างฉลากเขาบอกว่า ฉีดพ่นก็ได้ราดก็ได้ ผมก็เลยไปใส่ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ เมื่อวานนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นฉลากทั้งหมดให้เลยนะครับ ถ้าดูคลิปผมไม่มีคำว่าลับนะครับ ความลับไม่มีนะครับ ในเรื่องของ ยาสารเคมีนู่นนี่นั่นสูตรปุ๋ยนะครับ ผมจะลงทุกอย่างทุกเรื่องให้เพื่อนสมาชิกเอาไปพิจารณาแล้วก็เลือกซื้อเลือกหาอะไรที่มันดีก็จะบอกว่าแนะนำว่าดีอะไรที่มันไม่โอเคก็จะบอกนะครับ จะเป็นอย่างนี้สำหรับคลิปผมจะเป็นคลิปที่ทดลองและต้องการ ขยายผลขยายประสบการณ์ นั่นคือเป้าหมายของผมนะครับ ท้ายสุดนะครับ ผมใส่ 3 อย่างเลยเนาะท้ายสุดผมใส่ สารจับใบนะครับ สารจับใบนี่จะเป็น ยี่ห้ออะไรไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นขวดให้ดูนะ ใส่ค่อนข้างที่จะแพงนะผมใส่1 ซีซีนะครับแค่ซีซีเดียวซีซีเดียวเพื่อนสมาชิกมาดูผมสังเกตดูมันซึมได้ดีมากนะครับใส่เยอะไม่ได้นะครับใส่เยอะนี่ใบห่อเลยถ้าใส่ตอน ฤดูร้อนเนี่ยที่ผมลงคลิปก่อนหน้านี้นี่ครับใส่ตอนฤดูร้อนนี่ไม่ได้นะครับใบนี่บิดงอเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนสมาชิกลองสีมันจะด่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนกับถูกน้ำร้อนลวกนะครับเนี่ยมันซึมจากหลังใบจากตรงเนี้ยหน้าใบเนี่ยลงมาท้องใบได้อะนะครับมองเห็นชัดเลย เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมมันจะมี แดนๆขาวๆบวกกับเปียกๆอะไรเนี่ยนั่นคือไม่ใช่เปียกน้ำนะครับมันเปียก สารจับใบผมเห็นแล้วยอดอ่อนก็เปียกอันนี้ก็เปียกเดี๋ยวหายอดอ่อนให้เพื่อนสมาชิกดู นะครับยอดที่มันเล็กๆมันจะเห็นชัดนะครับมันจะชัดเลยไม่แน่ใจนี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมทะลุเลยครับมองเห็นใสเลยเห็นไหมเพื่อนสมาชิกชัดเลย ครับ ใสเลยครับเนี่ยซูมได้แค่นี้แหละครับ เนี่ย ปึ๊บมาด้านหลังนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันซึมทะลุทะลวงเลยนะครับถือว่ายานี้ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ก็ น่าจะดีนะเพราะผมใส่แล้ว ผมว่ามันโอเคนะครับมันแพงนะครับขวดละ400นะครับลิตรละ400นะครับ400กว่าบาท นะครับแต่ผมจำยี่ห้อไม่ได้เดี๋ยวนึกออกแล้ว MV ครับเป็นของ MV นะครับประมาณนี้แหละ ก็ฉีดพ่นข้างบนนี้ผมเดินรอบนะครับลักษณะการฉีดผมเดินรอบเอาแบบฝอยๆเดินรอบฉีดเข้าลำต้นด้วยทุกส่วนของต้นพืชนะครับก็ออกอาการประมาณนี้นะครับ ที่จะมาแชร์เล่าให้กับเพื่อนสมาชิกฟังเดี๋ยวผมจะพาไปเดินกี่นาทีเ7 นาทีเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูต้นอีกต้นข้างๆต้นที่ไม่ไกลกันนักนะครับห่างกันประมาณ5 เมตร มานี้ประมาณนี้ครับเนี่ยอย่างต้นนี้ก็เห็นโอเคอย่างนี้เป็นต้นนะครับใบมันคลี่กลางนะครับแล้วก็เขียวขึ้นนะครับเขียวขึ้น ลืมบอกเพื่อนสมาชิกว่าถ้าฉีดปุ๋ยกับฮอร์โมนอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะเป็นเรื่องปุ๋ยที่ผมโอยุง ที่อะไรที่มัน ที่เกี่ยวที่เป็นปุ๋ยนะครับถ้าฉีดขอให้ฉีดใบที่มันใบอ่อนกลางนะครับใบอ่อนคลี่กลางนะครับอย่าไปฉีดใส่ ใบดาบนะครับอย่าเพิ่งฉีดใบดาบนะครับบังเอิญก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปไปผมเคยเอาปุ๋ยตัวนี้แหละปุ๋ยน้ำนี่แหละครับ ฉีดใส่ใบดาบนะครับรู้สึกว่ามันทำปฏิกิริยาทำให้ใบดาบบิดงอนะครับเนื่องจากว่ามันบอบบางและพื้นที่ที่เขารับมันอาจจะเข้มข้นมากไปและเขาไม่พร้อมที่จะสั่ง ดูดแบบนี้เขาไม่พร้อมที่จะ เขียวแล้วก็สังเคราะห์แสงสังเคราะห์ปรุงอาหารมันยังไม่พร้อมนะครับในเรื่องเคมีแต่ฉีดในเรื่องของ ฮิวมิกได้นะครับในเรื่องของฮอร์โมนสาหร่ายทะเลได้แต่ไม่ควรฉีดที่ประเภทที่เป็นปุ๋ย NPK ใส่นะครับก็ค่อนข้างมีผลกระทบเท่าที่ผมดูนะครับบางที่ว่าเป็น ยอดปีก็ออกดำๆไปเลยนะครับไม่ถอดต่ออย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นต้องเลือกจังหวะพอสมควรนะครับ เลือกจังหวะพอสมควรแต่โฉบมาได้นะครับ ฝอยๆในโฉบฟึบแป๊บเดียวนี่ได้นะครับ แต่ไม่ควรจี้นะครับ ถ้าจี้นี้ควรมาจี้พวกใบอ่อนกลางนะครับ ใบอ่อนกลางแล้วก็ใบเพนะครับ ฉีดเต็มที่เลยให้เขารับเต็มที่อันนั้นไม่มีปัญหานะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้ที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวผมจะไปตัดต่อแล้วก็แทรกภาพให้กับเพื่อนสมาชิกจะลงในเช้าวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้มีอะไรดีๆ ก็แชร์บอกต่อกันนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแสวงหาหรือซื้อในสิ่งที่ผมขึ้นหน้าจอนะครับ ก็เป็นลักษณะประเภทเดียวกัน เช่นปุ๋ยน้ำก็เป็นสูตรอื่นได้นะครับสาหร่ายทะเลก็เป็นยี่ห้ออื่นได้อย่างนี้เป็นต้น นะครับฮิวมิกจะเป็นยี่ห้ออื่น ยี่ห้อไหนก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น สารจับใบก็เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ ก็ใส่ปริมาณเท่าที่เขาแนะนำอย่าใส่เยอะนะครับ ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดี